ผักสลัดแม่ไหย่น้อยป่วย 3 อาทิตย์ สูงว่ามันสิเคิ่งแอวแม่ไหย่น้อยเบิ่งติล่ะ พี่ พี่ สูงสิเคิ่งแอวแม่ไหย่น้อยอีหลีเด้ บ่แม่นเว้าเอาเด้พุ้นน่ะ ส่ำแอวแม่ไหย่น้อยไป สูงคักสูงแน่ มื้อวานนี่มาเก็บไปสามสี่ต้นนะคะ โอ้ย ผู้กิน มีแต่แม่ไหย่น้อยนี่ มื้อวานนี่เด็ดไปหมดเลยนี่ เด็ดเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ไปมื้อวานนี่ เดี๋ยวอีกสามสี่ อีกอาทิตย์นี้สอง อีกอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าก็หมด เดี๋ยวแม่น้อยสิฟาดเรียบให้มันเรียบร้อย เหลือบ่หลายเห็นบ่ เมื่อวานก็เก็บผักกันนี่ไปสะระแหน่ แต่ว่าเก็บเอาจุ่มนี่ จุ่มน้อยๆ จั่งซี้ ซุมมันเกิดใหม่กำลังงาม มันถืกฝนมันแตก ซุมนี้มันเฒ่าแล้ว พ่อใหญ่ว่าปีหน้า คันบ่ได้ไปไส คันมีเวลา สิไถออกให้หมดเลย พัฒนาใหม่ว่าซั่น ปีนี้คายากนำแม่ใหญ่น้อยหลาย เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง อันนี้ผักชีลาว ฝรั่งเขาสิกินแบบเป็นดอกจั่งซี้เด้ แบบเป็นใบงามๆ บ่กินเด้ เขาเอาไว้เฮ็ดหยังฮู้บ่ เอาไปต้มใส่มันฝรั่ง ไปต้มใส่มันฝรั่ง เอาดอกจั่งซี้ไปต้มใส่มันฝรั่ง เพิ่นว่ามันหอม ซื้อแพงเท่าใดล่ะ มัดหนึ่ง มัดหนึ่งสามสี่ก้านนี่ก็เกือบ 100 บาทเด้ อยู่ในห้าง อันนี้เพชรซีเรีย มันบ่ค่อยงามนี่ มันเพิ่งขึ้นใหม่ มันถืกฝน บางหันมันแล้งน้ำ เมื่อวานแม่น้อยเด็ดไปหลายเติบ นี่ เพชรซีเรีย ได้บ่แม่นผักชีเด้ค่ะ เพชรซีเรีย เขาเอิ้นอีหยังล่ะ สิว่าขึ้นฉ่ายก็บ่แม่น คล้ายๆ ขึ้นฉ่าย บ่แม่นขึ้นฉ่ายเนาะ บักแอปเปิลก็ยังอยู่ห้าหน่วยหกหน่วยส่ำเก่า มันบ่ไปไสมาไส ไปเบิ่งจักหน่อยดู ถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่อยู่ในสวนนี่ พี่น้องก็เบื่อหนังหน้าแม่น้อยแล้ว แม่น้อยสิย่างไปหนองน้ำ เอา นี่ มีส่ำนี่ล่ะ ส่ำเก่าบ่ไปบ่มาล่ะ มีเท่านี้ล่ะ ห้าหน่วยหกหน่วย เนาะ เฮาย่างไปหนองน้ำกันดีกว่า ปล่อยให้แม่ใหญ่ไว้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราเดินไปหนองน้ำกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวย่างไปฮอดหนองน้ำ ไปฮอดทางเข้าห้องน้ำก่อน คือสิไปนำกันโลดอะ เดี๋ยว บ่ เดี๋ยว อย่าฟ้าว ยังบ่จบ นี่มาเบิ่งอันนี้ Roland, var hittar namn de där frukt här? Björnbär. Björnbär กิโลละหลายเด้นี่ แพงเด้นี่ โลนึงน่ะ เห็นบ่ เราบ่เก็บพุ้นน่ะ อ๋อ นั่นเด้ mycket också. พ่อใหญ่ว่าย่างไปทางข้างทางนั้นมันหลาย บอกว่านี่ นี่เห็นบ่ ไม่ใช่จะได้เยอะ Björnbär Björnbär นี่แพงเด้อค่ะเด้อ โลนึงหลายอยู่เด้ บ่แม่นถูกๆ เด้นี่ บ่มีผู้เก็บ แม่น้อยก็บ่มักกิน มันก็จะส้มๆ หวานๆ วิตามินสูงนะ แต่บ่กิน นี่ ไม่ผู้เก็บ มื้อนี้อันปีนี้แม่ใหญ่เก่าเลาก็ป่วย แข่งกันป่วยบ่มีไผอยากสิมานั่งเก็บแล้ว นี่เบิ่งหน่วยอันนี้ก็ยังปล่อยให้มันถิ่ม สวัสดวีนแบนี่เห็นบ่ ที่เคยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งตอนมันออกดกๆนี่ ปล่อยให้มันหลุดให้มันร่วงไปเอง บ่มีคนเก็บ นี่หน่อยก็บ่ชนะ บ่ได้มักปานใดเนาะ ย่างไปหนองน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวย่างไปใกล้ๆฮอดหนองน้ำก่อนนะ ค่อยคุยกันนะหรือจั่งใด ไปนำกันมันจั่งซี้ล่ะมันสิพอบ่ล่ะหม้องเก็บคลิปข้อยนี่บ่พอก็สิได้ใช้กล้องดิจิตอลอยู่ในรถเด้อบัดทีนี้ชัดบ่ชัดก็อดสาเบิ่งเอาเนาะ มาเฮามานำกัน ไปหม้องนี้ก็ได้เดะล่ะ หรือสิไปทางโล่งไปทางโล่งดีกว่าบ่ไปแล้วทางลัดข้อยคร้าน เดี๋ยวสิคันข้อยอุตส่าห์อาบน้ำมาใหม่ๆมาคันนี่บ่ไหวเดะ ใช่ไหม เฮาย่างไปนำกัน ไว้กล้องบ่ต้องตัดคลิปสัญญางไวๆมันสิเปลืองคลิป มันสิบ่มีหม้องเก็บคลิป พี่น้องก็อยากเบิ่งบรรยากาศมีหน่อยว่าสิมานั่งกินกาแฟอยู่นี่น่ะโอ๊ยมันลมพี่น้องเอ้ย มันบ่ไหว นั่งอยู่ทางบ้านก็ยังว่ามีอิหยังบังแหน่เนาะ เห็ดตายเบื่อ2-3ดอก ทำไมมันเย็นอย่างนี้ ทำไมมันเย็นจังซี้ อันนี้ท่าเรือบ้านนี้นะคะของบ้านนี้ นี่เห็นบ่ มานั่งอยู่ริมตลิ่ง เอามาท่าเรือเฮาดีกว่า พูนบ้านพ่อใหญ่พูนบ้านหลังน้อยตรึบตรึบตรึบ อันนี้ก็เรือน้องชายเพิ่น อันนั้นก็เรือน้องชายอันนั้นก็เรือลูกชาย อันนี้ท่าเรือของสองอาหลาน พี่น้องหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ ว่ามีหม้องสิไปมื้อนี้ว่าสิไปนั่งกินกาแฟ อยู่ตรงเขาตกปลาลมมันแห้งบ่ไหวค่ะ เพิ่งออกมาจากข้างนอกออกมาข้างนอกอากาศ มันยังปรับบ่ทันได้ดีปานใดย้านร่างกายทรุดนะคะ นี่ ท่าเรือ ลมแฮง มึงติละ น้ำจนขุ่น บ่ น้ำขุ่นขุ่น ลมแรง ลมแรงมากพี่น้องจ๋า ขอบอกเลย นี่ บ่ย่างไปต่อเด้อ ข่อยย้านมื่น ข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่งพอสังเขปซื่อๆ ว่านี่เป็นหม่องที่แม่ไหย่น้อยตกปลา พุ้นน่ะ หินโขดนั่น โขดใหญ่ๆ ดำๆ นั่น หม่องแม่ไหย่น้อยตกปลา